สวัสดีครับ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ ก็ วันนี้ไก่ไข่อายุครบสิบแปดสัปดาห์แล้วนะครับ ครับ สิบแปดสัปดาห์ตอนนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆส่วนมากก็จะซื้อไก่สาวกันมาเนาะ ถ้ามือใหม่ มือใหม่หรือมือเก่าก็ คงรู้กันอยู่นะครับ ว่า อาหารแต่ละไก่แต่ละอายุมันจะไม่เหมือนกันนะครับแรกเกิดก็จะมีอาหารของเขาโดยเฉพาะ แล้วก็อาหาร ไก่สาว แล้วก็ไก่พร้อมไข่อย่างเงี้ย ครับ สำหรับไก่พร้อมไข่ของผมนะครับก็จะใช้ สรุปเลยตอนนี้ผมจะใช้อาหารชนิด ชนิดเม็ดนะครับ ชนิดเม็ด อ่าโปรตีน สิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ ครับ ก็แต่ละท้องที่ก็จะมียี่ห้ออาหารไม่เหมือนกันนะครับ ก็ อาหารยี่ห้อนี้ ไม่ใช่ยี่ห้อที่โด่งดังนะครับไม่เหมือนของอ่า ของอะไรบ้าง ซี พี เบทาโก้อย่างเงี้ยเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ แต่ ของ ของเบทาโกแถวนี้น่าจะมีขายนะครับแต่มันเป็นชนิด อาหารชนิดอ่าผงนะครับ ผมผมขอใช้ชนิดเม็ดนะครับ เพราะ ผมเลือกแล้ว ก็สิบแปดสัปดาห์นะครับ เนี่ย หน้าก็เริ่มแดงกันมาแล้วครับ หงอนก็เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้ว เช็คดู ก็ วันนี้วันที่ สิบสี่เดือนพฤศจิกายนนะครับห้าเก้า ก็มันเป็นหน้าหนาวแล้ว แต่ อากาศวันนี้ ร้อนมาก <laughs> ช่วงนี้ช่วงเที่ยงครับ อากาศค่อนข้างร้อนดูไก่ครับ สวย ก็ทีนี้ยังไม่ชั่งน้ำหนักนะครับเพราะเพิ่งชั่งไป อาทิตย์หน้าอาทิตย์หรืออาทิตย์ยี่สิบสัปดาห์นะครับผมก็ค่อยจะชั่งอีกทีนะครับอ๋อเปิดน้ำทิ้งไว้ น้ำใกล้จะเต็มแล้ว นะครับน้ำ ก็นี่จะเป็นไก่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้มาถ่ายฝั่งนี้ ฝั่งนี้ หน้าแดงกว่าฝั่งนู้นนะครับ คือจะรับแสง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ก็จะรับแสงแดดช่วงเย็นๆด้วย แสงแดดไม่ร้อนมาก หน้าเขาสวยดี ในวิดีโออาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึง ที่จริงก็ไก่น้ำหนักที่ผมชั่งไปก็ เฉลี่ยผมคิดว่าอยู่ประมาณโลสามนะครับ โลสาม หน้าแดง ก็รอดูนะครับ อีกสองสัปดาห์นะครับ เข้าสู่อายุ ยี่สิบสัปดาห์นะครับ จะไข่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าดูหน้าดูอะไรเขาอย่างเงี้ย เนี่ย เริ่มเป็นสาวเต็มที่ละ ก็เรื่องให้อาหารก็อย่าให้เยอะนะครับ ให้ทีละ เขากินหมดให้เพิ่มอีกนะครับ หรือใครไม่มีเวลาก็เช้าเย็นนะครับ ก็คำนวณเอาครับ สมมติว่าไก่ กินวันละหนึ่งขีดนะครับ ก็ร้อยตัวสิบกิโลอย่างเงี้ย ก็แบ่งเช้าห้ากิโล เย็นห้ากิโล ถ้าไม่หมดก็ลดลงไปสี่กิโลอย่างเงี้ยครับ กะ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 ดูก่อนนะครับ ก็จะได้กะง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่ ขนาด ของเขาสิบแปดสัปดาห์ยังกินไม่เยอะครับ ยังไม่ถึงขีดนะครับ ยังกินน้อยอยู่ อ่า อยู่นี่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบแปด ร้อยห้าสิบตัวเนาะ อาหารหนึ่งกระสอบ น่าจะได้ เกือบสามวัน สามสิบกิโล ผมก็ให้ไปไม่ได้จดบันทึกอะไรไว้เลย ก็ต้องขออภัยด้วย ก็คลิปหน้าผมก็คงจะทำคลิปที่ประณีตกว่านี้นะครับ คลิป เพราะกิจกรรมผมทำมันเยอะครับ ก็เวลาทำคลิปก็ก่อนจะทำก็ คิดอยากทำให้มันละเอียดนะครับ เผื่อเพื่อนๆได้ศึกษาดูว่า จ่ายไปเท่าไหร่ไก่ร้อยตัวอย่างเงี้ย แต่พอทำจริงแล้ว เวลามันรัด เวลามันรัดตัวจริงๆนะครับ ทั้งงานประจำแล้วก็ อ่า เวลา ผมมี ผมต้องทำทั้งสวนยางด้วยครับ ไก่ก็ต้องแบ่งเวลาครับ แต่ช่วงนี้สบายลงไปเยอะ ไก่สาวแล้ว แต่ช่วงเล็กๆเนี่ยโห ก็ต้องดูแลนิดนึง แต่ผมก็มียังมีไก่รุ่นหนึ่ง ตอนนี้ก็สิบเอ็ด สิบสองสัปดาห์ละ ที่ต้องดูแล ครับ เดี๋ยวผมก็จะให้อาหารเพิ่มอีก เพราะว่าตอนเย็นนี้ผมต้อง อ่า ไปสวนยางผมนะครับ ผมก็ต้องให้ตั้งตอนเที่ยงไว้เลย จะเก็บ เก็บยางก้อนนะครับ ยางก้อนขายละ ธุรกิจละตัว <laughs> แต่ไม่มีเงินเหลือสักบาท <laughs> ครับ ก็ทำทำไปนะครับ เกษตร ทำเกษตรนะครับ ก็อย่าทำเชิงเดี่ยวเยอะ เราเน้นทำหลายๆอย่าง สวนยางที่ผมทำก็ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอมีรายได้เสริมนะครับ ทำนาช่วงนี้ก็ราคาข้าวรู้กันอยู่นะครับ เจ็ดบาท หกบาท เจ็ดบาท ข้าวเปลือกนะครับ เกี่ยวเสร็จใหม่ๆเนี่ย เจ็ดบาทกว่าๆ ปีนี้สุดหนัก เกษตรกร ครับ ครับผม ไก่ไข่ สิบแปด สัปดาห์นะครับ ก็รอชมนะครับ จะไข่ ยี่สิบ สัปดาห์นี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ไข่ ไก่สาว ส่วนมากผมเลี้ยงมาก็วันแรกก็ สองฟอง แล้วค่อยๆเพิ่มกัน สี่ฟอง กว่าจะครบพีคก็ประมาณ ห้า สัปดาห์นะครับ ก็ไก่ตกไปประมาณอายุ ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ ไข่ถึงจะเยอะ เจ็ดสิบแปดสิบ สัปดาห์นะครับ ครับผมครับ คลิปนี้